ดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่หลังบ้านนะคะ เรามาทำส้มโอค่ะ มาดู นี่คือส้มโอที่เราแกะนะคะจำนวน2ลูก เราสั่งซื้อมานะคะ แล้วก็แกะ เราเป็นคนแกะส้มโอไม่ค่อยสวยหรอกค่ะ แต่รสชาติออกมานะคะ ส้มโออันนี้อร่อยใช้ได้ จะเป็นรสชาติออกหวานอมเปรี้ยวค่ะ กำลังเป็นรสชาติที่พอดีที่เราต้องการพอดีนะคะ เราก็เลยแกะใส่กล่องทั้งหมดเลยค่ะ แล้วจะเอาไปใส่ตู้เย็น และวันนี้เราก็จะมีเมนูส้มโอคลุกพริกเกลือนะคะ ไปกินในช่วงบ่ายๆวันนี้ค่ะ เรามาชมกันนะคะ เราก็จะเตรียมภาชนะแบบนี้ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว โอเค เราก็ทำพริกเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นพริกเกลือคือมีพริก มีเกลือ มีน้ำตาล มีผงชูรสค่ะ จากนั้นเราก็มาแบ่งส้มโอนะคะ ใส่ลงไป เดี๋ยว <laughs> มือเดียวพี่น้องจ๋า รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่ง โอเค เราสิมาแบ่งส้มโอแล้วค่ะ ลุงมนเพิ่นชอบมาก ชอบทุกอย่างแต่ไม่แสดงออก <laughs> คือสไตล์ลุงมนนะคะ นี่เราก็จะปิดฝาไว้ ไปใส่กล่องใส่ตู้เย็นนะคะ แล้วพอเวลาเราหิวตอนคืนเราก็มาทำกินอีก หรือเราก็กินแบบไม่ต้องใส่พริกเกลือก็ได้ รสชาติอร่อยอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ ถึงเวลาแซ่บค่ะ มาดูกัน นี่เลย เราจะตักพริกเกลือลงไปนะคะ สัก1ช้อนก็พอ พอไหม พอหรือเปล่า โอเคค่ะ คนให้เข้ากัน ค่อยๆคนนะคะ เนื้อส้มโอจะได้ไม่แตกค่ะ บางอันแล้วก็ทำแบบนี้เลยนะ ในระหว่างทำไปก็หิวไปนะคะ โอเค ทำกระบะหนึ่งเลยค่ะ พี่น้องจ๋า เป็นไงคะ คลุกพริกเกลือ ค่อยๆคลุกค่ะ ค่อยๆคลุกเคล้าไป โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่สำนี้ก็มีรสชาติของพริกเกลือแทรกซึมลงไปนะคะ คนไหนอยากเผ็ดก็ใส่เพิ่มอีก แต่เราใส่ขนาดนี้โอเคแล้ว มาแซ่บนำกันจ้า